ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะมาจะย้อนเวลา time machine กลับไปเป็นเด็กทารกเด็กน้อยอูแวอูแว baby ว้าวทารก husky ต้องน่ารักแน่นอนฮะและที่สำคัญวันนี้หมาจะไปเป็นเด็กทารกให้พี่ร็อคดูแลหนึ่งวัน ไปดูกันดีกว่าว่าคุณพ่อพี่ร็อคจะรับมือ baby husky อย่างผมได้หรือเปล่า Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยไอ้ลูกหมาฮัสกี้วันนี้นี่ครอบครัวของแกนะได้ทอดทิ้งแกและเอามาฝากให้ฉันเลี้ยงที่แห่งนี้
มากลายเป็นเด็กทารกน้อยน่ารักทุกคนดูสิฮะ
เอาละวันนี้แกต้องเรียกฉันว่าพ่อหนึ่งวันเรียกพ่อสิลูก
ว้าวพ่อฮะ
ไอ้ ไอ้หมาโก้มาถึงก็อ้วกใส่กันเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเป็นเด็กที่เลี้ยงยากน่าดู
แบบว่าผมเป็นเด็กน้อยพี่เราต้องดูแลทนุถนอมฮัสกี้อย่างดีนะ
ได้เลยไอ้ วันนี้ฉันไม่ใช่พี่หรอกฉันเป็นพ่อแกยังไงล่ะหมาโง่เรียกฉันว่าพ่อ
ว้าว พ่อล็อกจะพาผมไปไหน
วันนี้แกอยากจะทำอะไรบ้างล่ะลูกฮัสกี้
ปล่อยผมลงผมจะเลือกชีวิตของผมเอง
โอ้โหมันแข็งแกร่งแต่เด็กเลยเว้ย
ว้าวพี่เราผมอยากเล่นจรวดอ่ะ นี่นี่
ไอ้หมาโง่เล่นของเล่นดีๆอย่าอย่าเคว้งทิ้งขว้างแบบนี้
ว้าวอ่านหนังสือนี่นี่
ไอ้ลูกชายฮัสกี้ทำไมเป็นเด็กเกเรอย่างนี้เนี่ยมานี่เลยนะมามาจับไปเรียนหนังสือซะดีๆไอ้หมาโง่ไปเรียนหนังสือ
เฮ้ยลูกพี่หมาจะไปทางนี้ พี่เราหมาปีนบันไดได้ด้วย
ไอ้เด็กทารกตัวนี้นี่มันอย่าซนได้ไหมเนี่ยฮะ
อ่าว้าวพี่เราดาดฟ้ามีที่เที่ยวด้วย
ไอ้เด็กทารกคนนี้พูดอะไรไม่ฟังนี่ต้องจับอุ้มซะหน่อยแล้ว
เฮ้ยพี่ปล่อยหมามีเส้นทางเป็นของตัวเอง
ก็บอกให้มานี่ยังไงล่ะ
เฮ้ยลูกพี่ปล่อย
ไอ้ ไอ้ลูกชายฮัสกี้มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ว้าวพี่ลองดูนี่สิฮะดอกไม้
มาโง่ฉันรู้ที่ดีๆสำหรับแกแล้ว
เฮ้ยลูกพี่จะพาผมไปโยนลงตึกไม่ได้ปล่อย
<laughs> รู้ทันดิ
ลูกพี่หมาปวดขี้
โหไม่นั้นเราเป็นขนาดนี้ฉันจะพาแกไปเปลี่ยนผ้าอ้อม
พี่เราหมาคันตูดอ่ะ
โอ้ยใจเย็นๆจีไอ้ลูกชายฮัสกี้
หมาขี้เลอะตูดแล้วหมาคันอ่ะ
ทำไงอะเราต้องเราต้องทำยังไงเวลา
พี่เราหมาก็ไม่รู้คันตูดอ่ะ
เกิดมาเพิ่งเคยดูแลเด็กก็เออขี้ขี้เลอะผ้าห่ม
หมาคันตู
ขี้เลอะผ้าห่มขี้เลอะผ้าอ้อมต้องต้องเปลี่ยนมาโง่เปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนที่ไหนโรงอาหารปะวะนี่ไง
ด เปลี่ยนที่หน้าพี่เรา
เปลี่ยนในครัวแล้วกันผ้าอ้อม โอ้ไม่ใช่ไม่มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อม
หมาปวดขี
โอ้ยใจเย็น้ๆดิอ๋ออ่ะโอโอเอโอเอขี่คอกันนะขี่คอกันนะโอเอโอเอจักจีจักจีจักจีไหมจักจีจักจีจักจีคือคือจักจีจักจี
เออขำแป๊บหนึ่งแล้วก็ฮือปวดขี้
โอ้ยปวดขี้ปวดขี้ทำไงวะปวดขี้
ฮือต้องขี
อ๋ออ๋อนี่ไงส้วมส้วมส้วมอยู่นี่
้ ไม่เอาสีชมพูไม่ชอบส้วมชมพ
อ๋อ เอาไป เอาดอกูไห้อ๋อส้วมส้วม
เอาส้วมสีฟ้า
อ่าอ่า
เออ
ดูหน้ามันเนี่ยเออ สุดยังอะ
เออเบอร์
สุดยังอะหมาโง่
ลูกพี่หมาต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สแพมเพิร์สเหม็นฉี่เรื่องมาหิวน้ำแล้วด้วย
ไอ้ หิวนมก็หิวแพมเพิร์สก็ต้องเปลี่ยนเอาไงกันแน่
ฮือฮือฮือหิวนมแล้วแต่ก็คันตูดด้วย
ตรวจสุขภาพก่อนกูจะทำอะไรก่อนดีวะอ่ะเอางั้นก็ไปป้อนนมป้อนนม
พี่ลองหมาเย็นเป้าเป้าแชร์หมดแล้ว
เอาจะเอาไงก่อนจะกินเป้าหรือจะหิวนมหรือจะเอายังไง
หิวนมเป้าเย็นพี่ลอง
เออหิวนมอ่ะป้อนนมป้อนนมตรงไหนวะป้อนนมอ่ะกดป้อนป้ไม่มีนมนมอยู่ตรงไหนต้องต้องชงนมก่อนชงนมอืมอืมชงนมอืมอืมใส่คอฟฟี่เมทด้วยชงนมเพื่อความกลมกล่อมอืมจัดไป
หมาหิวนมแล้วพี่เหรอ
อ่ะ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 ใจเย็นนะโอเอกำลังจะป้อนนมนะเขย่านมก่อนเขย่าขนมเออค่อยๆป้อนเออ
งำงำแม่ลอยเลยพุทุย
ไอ้ ไอ้หมาโง่พ่นนมเต็มหน้าฉันเลยดิหมาโง่
ก็นมพี่เรามันไม่อร่อยอ่ะ
นมมันก็คือนมอะไรมันก็รสชาติเหมือนกันนะกินเข้าไปยัดตูดอะไรดิ
มันไม่อร่อยพี่ลองหมาเจ้านมช็อกโกแลตอ่ะ
โอ้ เรียกร้องซะด้วย
มาเจ้านมช็อกโกแลตผสมสตรอเบอรี่ใส่นูเทลล่าและคาราเมล
โอ้ยไอ้บ้ามันมีอยู่รสเดียวอย่าเรื่องมากเลยไหมกินเข้าไปก่อน
ไม่อร่อยเลยพี่หรอก
เออยัดปากมันเข้าไปอื
เฮ้ออิ่มแล้วพี่หรอก
หายหิวยังเออดีมากเออ
มาหิวข้าวแทนพี่หรอก
ไอ้ ไอ้กินเพิ่งกินนมแล้วหิวข้าวเลยเลยนี่ไอ้บางง้อ
พี่เราหมาหิวข้าวไม่หมาจะกดขนมกินเองแล้วนี่เลย
เอาเอาแกไปไหนแล้วหมาโง่ไอ้หมาโง่
ลอลี่ป๊อปนี่เนี่ย
ไอ้ไอ้เด็กชั่วโยนของกินทิ้งอีกมานี่เลยนะ
เฮ้ยพี่เราผมหิวข้าวน้ำลายไหลย้อยหมดแล้วอ่ะ
อืมลงไปกินข้าวในนี้จ้ะอืม
เฮ้ยนี่มันบ่อสไลด์ไม่เอา
สรุปจะหิวข้าวหรือจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เลือกอ่ะ
หมาเจ้าทุกอย่าง
โอ้ยไอ้ไอ้เด็กเรื่องมากเอ้ยขึ้นมานี่เดี๋ยวนี้เลย
หิวข้าวอ่ะพี่เรา
หยิบข้าวก่อน
ฮือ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 หิวไส้กิ่วหมดแล้ว
โอ้ ใจเย็นๆดิขอเวลาหยิบข้าวก่อนเติมข้าวอืมมีคุกกี้ด้วยอ่ะคุกกี้เราเก็บไปกินเองให้มันกินอาหารเด็กไปนั่นแหละ
พี่เรามาง่วงนอนแล้ว
ไอ้ขอป้อนข้าวก่อนได้ไหมนะลูกนะนะลูกชายไอ้ลูกชาย
ฮือฮือฮือหิวข้าวง่วงนอนง่วงนอนหิวข้าว
ไอ้ลูกชายอดทนหน่อยอืมตักเข้าไปอืมกาวลาเทคอืมนี่แน่
ทุยไม่ลอยเลย
ไอ้หมาโง่กินกินเข้าไปเธอให้มันอิ่มท้อง
ฮือ
กัดปากเข้าไปอืม
ข้าวมีแต่น้ำตาไม่ลอยเลยพี่หรอก
อืมก็เก่งมัวแต่ร้องไห้อยู่นั่นแหละอืม
ก็ผมขาดตู้เลย
เดี๋ยวดูสภาพดิตอนนี้เป็นไงโอ้ง่วงนอน
หมาง่วงนอนแล้วพี่หรอก
ง่วงนอนเอามันไปนอนเราจะได้มีเวลาพักผ่อนอ่าในที่สุดเราก็จะได้พักผ่อนแล้วเออนอนเตียงไหนดีอ่ะให้เลือกอ่ะเตียงไหนดี
หมาอยากนอนเตียงที่อยู่ทำเลฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดธาตุไฟและลมรวมกัน
เอางั้นตรงนี้แล้วกันอ่ะผ้าห่มสีฟ้าอ่าอองเอกองกิงกองอองเออองเอกองกิงกอง
พี่เราผมไม่ชอบเพลงนี้ผมตื่นแล้วเนี่ย
โอ้ เอาปั๊บไปเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงส่งยังแบดแซดอย่างบ่อย
โอ้ใช่เลยค่ะคอฟฟี่
เออเธอไม่ได้ไปกับชายกินไก่เธอส่งยังแบดอ่าหลับสักทีห่มผ้าให้มัน
โคตรหลับแล้วอ่ะ
คุมหัวให้มันยัดกลับเข้าไปเลยได้ไหมเนี่ย
ฮะ ผมตื่นแล้วพี่หรอก
ไอ้หมาโง่มันไปตื่นแล้วจังวะเนี่ย
ก็ผมเชิญแชร์แพมเพิร์สพี่ลองดูดิชิงช่องผมยังอยู่เลยมันหนาวอ่ะผมหนาวป๋องแปง
เราปองแปงก็อ่ะเอาเอาตรงนี้แล้วกันนี่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนกางเกงใน
ไม่เอาสีชมพู
โอ้ยรู้แล้วว่าหยิบหยิบแพมแพมสะเพิดกันมามี่โปโกะยิ้มง่ายไม่ซึมเปี้ยนอืมนี่แน่
ใช่เลยครับพี่ล็อก
อืมค่อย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 ถอดอุ้ยเราจะต้องเห็นไข่อืมตดอีก
ตดแตกพี่ล็อก
<coughs> โอ้ยเห็นไข่ husky โอ้ขี้เต็มแล้ว <coughs>
ตดแตกอีกสักทีเออ ว้าวพี่ล็อก husky สดชื่นอารมณ์ดี happy
มันก็แบบนึงแบบนึง
ฮ่า husky มานั่งดูการ์ตูนตรงนี้ดีกว่าพี่ล็อก
เออนั่งดูการ์ตูนไปก่อนเป็นเด็กดีต้องนั่งดูการ์ตูน
มาเบื่อแล้วพี่ล็อก husky จะไปแว้นแล้วพี่ล็อก
การ์ตูนบ้านแกมันยังไม่ถึงสิบวิเลยไอ้บางก็
เงี้ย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 
งั้นแต่เด็กเลยงั้นแต่เด็ก
เงี้ยเงี้ยเงี้ย พี่ล็อก
อะไรกัน
ไม่อยากอาบน้ำแล้วอ่ะ
อาบน้ำเลยเมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนผ้าอ้อมจะมาอาบน้ำไปตอนนี้โม้ปะวะไหนดูตรวจดูสุขภาพหน่อยดิ
มารู้สึกสกปรกแล้วอ่ะ
โอ้โหขี้เลอะตูดจริงๆด้วยต้องพามันไปอาบน้ำอีกแล้วโอ้ยจัดไปอาบน้ำก็อาบ
นั่นน่ะมันโถขี้พี่ล็อก
เอาไม่เหมือนกันแล้วมาก็
มาจับน้ำพี่ลองมาจะเอาบาดบอมเอาเป็ดอย่างน้อยน่ารักด้วย
โอ้ยแต่มันเรียกร้องเยอะจังวะเนี่ยไอไอ
ฮือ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 
เออคุณไปดูรู้แล้วทำไม
หมาจะเอาเป็ดยางอาบน้ำด้วย
รู้แล้วทำไมครอบครัว husky ถึงทอดทิ้งมันเอามาไว้สถานที่แห่งนี้
ไม่ฮือฮือหมาประชดชีวิต
หมานี่นะไม่ต้องมาชดชีวิต
ฮือฮือฮือ
มานี่มานี่โอเอโอเอก่อนนะโอเอโอเอนะโอเอ
โอเออะไรโอเอด้วยบอลจอน
งั้นอ่ะงั้นลงน้ำไปเลยอ่ะลงสระเนี่ยนะจับกดน้ำเอออืม
นี่ในสารน้ำใส่พี่หรอก
ไอ ไอ ไอหมาโง่ฉันกำลังอาบน้ำให้แกอยู่นะ
ก็ผมก็ช่วยอาบน้ำให้พี่ลองไงอ่ะ
ฉันผู้มีพระคุณนะอืมใส่น้ำยาเราไปด้วยอืมซันไลท์ตามด้วยอืมใบก้อนอืมเอามาถูหน้ามันนี่แหละ
เฮยสกี้รู้สึกสะอาดแล้วลูกพี่
เออเออได้หยุดสักทีได้พักสักทีเออสุดยอดไปเลย
แอบกินไอติม
นี่ไอ้ลูกชายกินไอติมแต่เด็กเดี๋ยวฟันมันจะผุเอานะ
แอบกินช็อกโกแลตด้วย
ไอ
งั้นก็ปาช็อกโกแลตทิ้งไป
ไอหมาโง่ของกินจะมาโยนทิ้งอย่างนี้ไม่ได้
พี่เรามาปวดฟันแล้วอ่ะ
โอ้ยก็นั่นไงบอกแล้วว่าอยากกินไอติมตั้งแต่เด็กเดี๋ยวมันจะปวดฟัน
ฮือฮือฮือ หมาปวดฟันน่ะ
หมาโง่คนที่ต้องร้องไห้มันคือฉันมากกว่าตอนเนี้ย <laughs> ฉันเอาแปรงขัดส้วมก่อนมันต้องมาแปรงฟันแกอ่ะได้ละแปรงขัดส้วมอ่ะ
เฮ้ยมันต้องเป็นแปรงสีฟันเนี่ยลูกพี่
เอ้ยสำหรับปากแกแปรงขัดส้วมเนี่ยแหละเหมาะที่สุดจัดไปบีบยาสีฟันอืมแล้วก็เอามาแปรงแปรงให้มันแปรงให้มันสะอาด
ต้องบ้วนน้ำยาบ้วนปากเลยเหรอพี่ลองหมาไม่ชอบมันแสบลิ้นอ่ะ
อ่ะบ้วนน้ำยาลิสเตอรีนอืม
แบะ
เออ เออ
เฮ้อฟันสะอาดแล้วพี่ลองชอบใจ
เหนื่อยใช่ไหม
ลูกพี่เขาบอกว่านี่ห้ามจับนี่นี่
ไป เอาไปคืนที่เดิมเลยดูดิโอ้โห เอามาผ้ามาเช็ดเลย
นี่เลย husky มีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กเห็นไหมพี่ล็อก
ดูดิเลอะพื้นไปหมดแล้วเนี่ยมานี่เลยนะ
ลูกพี่ลูกพี่แป๊บนึง
โอ๊ยมันเต็มหน้าจะเลยบางก็โอ๊ยแกพ่นสเปรย์อะไรมาเนี่ย
นี่เลยพ่นใส่ทุกคนพ่นสเปรย์ใส่หน้าทุกคน
ไอ้ มานี่เลยอืมไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
พี่เอาผมหิวน้ำ
ไอ้ด้า เดี๋ยวฉันจะพาแกไปเที่ยวสวนสนุกเองไอ้ลูกชายก่อนอื่นต้องเรียกแก๊ปไบค์ก่อน
แต่แบบว่าผมปวดขี้นิดหน่อยพี่เหรอ
เอออั้นไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเที่ยวก่อนกลับมาค่อยขี้
ผมจะพยายามอะ
นี่เราต้องเรียกมอเตอร์ไซค์มาเพราะที่เราจะไปเนี่ยมันไกลมากมันต้องใช้เวลาเดินทางอ่ะถึงแล้ว
พี่เราไกลมากเลยฮะสองวิถึงอะ
<laughs> นี่ไงลูกชายอยากจะเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้างล่ะลูกเอ้ย
เฮ้ยพี่เรามาอยากเล่นชิงช้า
จัดไป
ลูกพี่มาจะขึ้นนันนี่มานั่งด้วยเฮ้อ
ชิงช้าพ่อลูกโอ้โหมีความสุขซะเหลือเกิน
สุดยอดไปเลยอะ
จะจะเล่นอะไรอีกไหมลูกชาย
ลูกพี่มาอยากเล่นสไลเดอร์
ได้เลยลูกชาย
Let's go บ๊อบอัพ
<laughs>
ฮือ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 พี่ลงมาขี้แตกใส่กางเกงอะ
จริงป่ะเนี่ยไม่น่าละเหม็นขนาดนี้
พี่ลงมารู้สึกไม่ค่อยสบายด้วยขี้อุดตันนะขี้อุดตูดนะพี่ลง
โอเอไม่เป็นไรนะโอเอโอเอ
ฮือแต่มาอยากกินทรายพี่ลง
<laughs> อยากกินใจเลยบางโง่อย่าไปขี้ในทรายแล้วกันนะ
ลูกไม่มาเจอปืนนี่เนี่ย
มายิงเลยตอนนี้มันเลยสงกรานต์ไปได้บางโง่
มารู้สึกไม่ค่อยสบาย
อย่าบอกนะขี้ราดออกมาแล้วอ่ะ
ใช่อะหมาป่วยด้วยพี่ลง
ป่วยด้วยอย่างกันแล้วโอ้โหจะต้องพาแกไปหาหมอแล้วไม่ได้ละอ่ะไปหาหมอกันดีกว่า
ฮือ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 หมายังไม่อยากตาย
ใจเย็นนะแค่เป็นหวัดใจเย็นใจเย็น
ฮือฮือฮือขี้มันจุกตูดของฮัสกี้
เรียกแก๊ปก่อนมันไกลรอแป๊บนึงนะหมาโง่โรงพยาบาลมันอยู่ไกลแกต้องอดทนไว้มันอยู่ไกลมากกว่าจะถึงเนี่ยใช้เวลาอีกประมาณหลายชั่วโมงเลยหมาโง่ถึงแล้วหมาโง่
ฮือฮือฮือพี่ลองแล้วครับผมรู้สึกไม่สบายตูดเลยฮะ
ไหนตรวจสุขภาพหน่อยสิโอ้ป่วยจริงด้วยต้องผ่าตัดหมาโง่ต้องผ่าตัดดูจากชีพจรแล้วเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นโรคเอ่อโคแวคหมาโง่
ไม่มันไม่อยากเป็นโคแวกอะ
หมาโง่ฉันได้ยามาแล้วเดี๋ยวฉันจะป้อนยาแกเองไม่ต้องห่วงนะแกจะต้องไม่เป็นอะไร
นั่นอะไรอะหมอไม่เอา
วัดไข้กับมาจิ้มตูดซะดีๆอืมจิ้มเข้าไปในรูตูด
นั่นมันปากไม่ใช่รูตูดซะหน่อย
ตรวจการเต้นของหัวใจนิดนึง
เฮ้ยใช่
ตรวจการเต้นของหัวใจอ้าปกติดียังปากแจ๋วอยู่
เฮ้ยไม่เอาหมอไม่อยากกินยาพี่หรอก
ต่อไปก็เป็นการป้อนยาหมาโง่ยารสนี้อร่อยมากรสเบอร์รี่เป็ดโปเบอร์รี่เพิ่งออกใหม่เลย
ไม่เอาอะแบะ
ไอหมาโง่กลืนยาเข้าไปเดี๋ยวนี้ยัดยัดจับยัดกัดอืม
ลูกพี่หมอมีแอปเปิ้ลด้วย
อ่ะหิวไหมถ้าหิวก็กินแอปเปิลลองทำไปก่อนลูก
เอาไปปาคนอื่น
เต็มแล้วจะเลยไอหมาโง่จับทิ้งถังขยะจะดีไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ลงหมาหิวข้าวหมาปวดฉี่หมาต้องการเปลี่ยนแพมเพิร์สด้วย
ฉันลาออกไว้ไม่เอาแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่เราอย่าทิ้งลูก husky สุดน่ารักเสีย
เลี้ยงตัวเองไปคนเดียวเหอะใครจะไปเลี้ยงไหววะเนี่ยอ้อยลาออก
เฮ้ย husky จะพึ่งลำแข้งของตัวเองก็ได้
ไปแล้วโว้ย
husky จะไปคุยหาของกินเอง นี่เลย husky อบคุกกี้กินเองพี่เหรอ
มันได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ล็อกจะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่เลยพี่ล็อกหมามีเค้กเป็นของตัวเอง
ไม่ต้องการฉันแล้วสินะ
เหงาเงาหมดเลยตุ้มเป๊ะไปหมดเลยพี่ล็อก
ฉันขอลาออกจากการเป็นพี่เลี้ยงเด็กฉันขอมาเป็นเด็กทารกบ้างพ่อฮะ
นินน่ะฉีดสเปรย์ใส่พี่ล็อก
หนินเนี่ยเพ้นข้างฝาเพ้นพื้นอย่างอืมอยากเป็นเด็กก้าวร้าวเด็กเกเร
พี่ล็อกมันมีบอลลูกโป่งให้เล่นด้วย
เอาไปปาหน้าแกแกหมาโง่อ๋อหมาโง่ช่วยด้วยหมาโง่ช่วยด้วย ปาปาแต่หน้าแก
พี่ล็อกต้องขัดขืนสิฮะ
อ๋อ ใครปาลูกโป่งแต่หน้าฉันวะ
พ่อเมย์
ไอ้หมาโง่
โอ๊ยน้อยเนี่ยพี่ล็อก ไอ้เนี่ย
<laughs> โอ๊ยไอ้หมาโง่โอ๊ยน้ำเต็มหน้าเลยน้อยไอ้หมาโง่
เน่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  เน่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 
อืม
ลูกไม่มองเห็นเลยเลย
<laughs>
นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบอยากให้เรามาเล่นอะไรแบบนี้อีกหรือว่าอยากลองให้ husky สลับเป็นคนเลี้ยงพี่ร็อคบ้างก็คอมเมนต์มาบอกนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็พี่ร็อคด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่ร็อคเราต้อง dance จืบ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 
โอ้สุดยอดชอบใจชอบใจ
bye bye
กดไลค์ให้เลย